เฮ้ย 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 เจ๋งอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะเคยเห็นเจ้าเป็ดนี่นะครับเออเออผิดด้านผิดด้านนี่ครับเจ้าเป็ดจิ๊บจิ๊บจิ๊บกับไอ้ตัวนี้ครับไอ้เจ้าไก่ร้องเสียงทุเรศเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะต้องเคยเจอกับเจ้าของสองสิ่งนี้นะครับแต่จะมีเพื่อนๆสักกี่คนครับที่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับแน่นอนครับไอ้เจ้าตัวเป็ดนี่นะครับมันก็เห็นกันง่ายๆนะครับเพราะว่าข้างใต้มันจะมีไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยนะครับที่ว่าทำให้ทำให้มีเสียงออกมาครับคือเราออกมาเป่าก็มีเสียงได้นะครับแต่ไอ้เจ้าไก่นี่สิครับไม่รู้มันมีอะไรข้างในนะครับมันถึงทำให้เสียงมันออกมาได้แบบ ทุเรศมากอย่างนี้นะครับฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมจะมาชำแหละทั้งสองสิ่งนี้ครับเรามาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ได้เวลามาชำแหละเจ้าเป็ดมุงมิงและไอ้ไก่โอกอากันแล้ว <laughs> อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับเราจะเริ่มดูที่เป็ดก่อนเลยดีกว่านะครับถ้าดูจากภายนอกก็จะมีแค่ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวทำเสียงครับเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูกันดีกว่าครับ อ่านี่ครับเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ พลาสติก นี่ครับตอนนี้เป็ดก็ไม่มีเสียงแล้วครับก็เป็นแค่เป็ดพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับ คราวนี้ผมจะลองเป่าดูนะครับลองเป่าดู อืมเป๊ะเลยเสียงเดียวกับเป็ดเมื่อกี้เลยนะครับ อืมใช่เลยนี่ครับข้างในเป็ดก็มีแค่นี้ครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงเคยแกะมาดูแล้วนะครับมันก็ปกติครับไม่มีอะไรพิเศษทีนี้ครับไอ้เจ้าตัวไก่เนี่ยผมเชื่อว่ามีน้อยคนนะที่จะแกะดูนะวันนี้เรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับฟังเสียงจากข้างนอกมันก่อนแล้วกันนะครับนี่ สังเกตนะครับมันจะมีสองเสียงนะครับไม่เหมือนเจ้าเป็ดนี่ครับเจ้าเป็ดนี่มันจะมีแค่เสียงเดียวครับคือปี๊ดเดียวอันนี้มีทั้ง อูแล้วก็อากอู อากเห็นไหมมันมีทั้งสองเสียงนะครับไม่รู้มันมีกลไกอะไรนะครับไม่แน่เจ้าตัวนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเดี๋ยวลองมาแกะดูดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ดูมันนะครับนี่รอยต่อที่หัวเนี่ยต้องแกะที่หัวออกนะครับ อ่า อ่าอ่านี่ครับก็เป็นตัวอ่านี่ดูจากภายนอกอ่ะเหมือนกันเลยครับ แค่มันอันใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูแกะดูข้างในดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงครับมันแตกต่างกันตรงไหน แกะยากแกะเย็นอะไรนักหนาอ๋อโอเค อ่าได้แล้วครับ นี่นะครับ ดูจากภายนอกนี่ดูด้วยตานี่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ต่างกันแค่ที่ขนาดเท่านั้นนะครับ ข้างในก็จะมีไอ้พลาสติกขาวๆข้างในเหมือนกันนะครับเนี่ย มันจะมีอันหนึ่งเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ต่างกันเลยนะครับทีนี้ผมลองเป่าดูดีกว่านะครับ ดูดก็ไม่ได้นะครับ เอ๊ะ แต่แต่ผมเป่าด้วยปากนี่มันได้แค่เสียงเดียวนะครับผมนึกว่าเวลาเราบีบแล้วปล่อยมันเหมือนการดูดแล้วเป่านะครับผมดูดมันดูดไม่เข้านะครับเนี่ย เออก็แปลกนะครับ เอ๊ะเป่าก็มีแค่เสียงเดียวนะครับหรือว่ามันมีกลไกอะไรในตัวไก่หรือเปล่าครับ ก็ไม่มีนะครับภายในนี่ก็เหมือนเป็นรูปร่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็เป็นขาไก่นะครับสองข้าง ก็แค่นั้นนะครับ ส่วนเจ้าตรงหัวมันก็แค่เป็นรูปร่างที่น่าเกลียดอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเจ้าไก่มันถึงทำออกมาเป็นสองเสียงได้อย่างนี้นะครับอืม ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับเจ้าเป็ดน้อยน่ารักนี่มันไม่ได้เหนือความคาดหมายของเราสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าไก่โอ๊กอาร์กตัวนี้น่ะสิครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยก็เป็นตัวพลาสติกข้างในที่เหมือนกับของเป็ดเลยนะครับแต่แค่อันใหญ่กว่าเท่านั้นแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราบีบมันถึงออกมาเป็นสองเสียงได้ครับ แต่เป็ดไม่ได้ครับได้แค่เสียงเดียว มันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับยังไงถ้าใครมีไอ้เจ้าไก่โอ๊กอาร์กนี่อยู่ที่บ้านก็ไปแกะเล่นกันดูได้นะครับก็เพลินดีครับก็แกะสนุกสนุกกันนะครับไม่ต้องคิดมากนอกจากนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมชำแหละอะไรอีกนะครับคอมเมนต์บอกเลยครับเดี๋ยวผมจะดูว่าอะไรที่มันจะพอเป็นไปได้และผมหามาได้ผมจะมาชำแหละดูข้างในให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel ห้าห้า Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้วถ้าเพื่อนมีของแนะนำให้ผมมาชำแหละอะไรที่เด็ดๆอีกเจอกันใหม่ในการชำแหละครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ